ฮะ
ครับ
นะ เออ เออ
สวัสดีครับ ซะป๊ะ เชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศภาพ
ไปพูดแล้วนะ
ก่อนงานกฐินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฮงทานแม่ครัวนะครับ วันนี้ก็จะแป๋งก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ
ลูกจีมีนี่ เนี่ยก็ได้ใช้ฝนจะส่งคำแก้นะ
นี่ครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมู
เจ้า
ต้องในน้ำตัวไอ้
ตอนน้ำงามๆ เลยอะ
น้ำงามๆ
เอาไปเล็ก ไปเล็ก กอกมา ไปเล็ก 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 เอากอกมา
เลขา
เลขากอกมา
อันนี้แม่ครัวเรานะครับ
ตั้งตังหลัง
ให้ดวงหน่อยดีนะ
นี่ครับ
ยอดเลย ดีหรอ ดีหรอ
น่ากิน น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวต้องลองขอสักถ้วยนะครับ
เอา ได้กินแล้วก็
ลำขนาด
ลำขนาดนะ
ลำขนาด
ลำขนาด ไม่ไหนพักอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสมศรี ลำขนาดเจ้า
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวสมศรีนะครับ
วันนี้แม่สมศรีเป็นเจ้าภาพโรงทานก๋วยเตี๋ยวเจ้า
น้องแดงไปไหนอ่ะเนี่ย ผักปืนอ่ะ ผักปืนมา
เอาไป เอาไปให้ตู้เจ้าล่ะ
เอาไปเรียบร้อยแล้วเจ้า
อันนี้ครับ วันนี้แม่ศรีเป็นคน
ผักกระปืนอยู่หลังแม่
เจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวนะครับ วันนี้วันดานะครับ
ในหม้อ ในหม้อ
โอ้โห ลุงวีไหนหมู
ครับ อันนี้ก็เป็นพนักงานนะครับ ที่มาช่วยงานวัดนะครับ
เอาไผนะ ขอคนแหน่ ไผมาน่ะ
ไหนน้ำตาลอ่ะ แม่ศรี
งานจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ 9 โมงนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ วัดนะครับ โรงทานก็จะมีหลายโรงนะครับ
ตุ้มได้อู้ตัวเหรอ
อันนี้ลุงสายัณนะครับ อันนี้ ช่วยงานวัดประจำเลยนะครับ นี่พระเอกของเรานะครับ อ๋อ เต็นท์นี่ยังไม่ได้กางเนาะ
ยัง ยัง เดี๋ยวก็จะกางกันเดี๋ยวเนี่ยมาแล้ว
อ๋อ เนี่ยครับ คุณเนอะ กางเต็นท์นะครับ รถหกล้อ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานที่มาช่วยงานนะครับ กำลังกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่นะครับก๋วยเตี๋ยวลำก่อครับผม
เจ้า ลำเจ้า เลี้ยงก้นแต่ต่อที่สี่เหลี่ยมกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
น้องอันนั้นมึงกองน้อง
นี่ครับเจ้าเครือนะครับ มาแล้ว นี่ครับบรรยากาศภายในวัดนะครับ พรุ่งนี้งานเริ่ม 9 โมงนะครับ ก็จะเป็นองค์พระประธานภายในวัดนะครับ วิหาร พระองค์ประธานสวยงามมากนะครับ บรรยากาศรอบๆ เลยนะครับ ท่านภูมิเจ้าอาวาสนะครับ ท่านภูมิ งานเริ่มกี่โมงครับพรุ่งนี้
งานเริ่ม 9 โมงเกิ่ง
9 โมงเกิ่งนะครับ
9 โมงเกิ่ง ร่วมแห่กฐิน
ครับ
กฐินเข้ามาในวัด
อาจารย์ศิระมาตวยไหมครับ
มาตวย
เห็นแกเมสเสจมาบอกอยู่ ครับ ว่าเดี๋ยวจะมาถ่าย เดี๋ยวเอาโดรนมาขึ้นมาบินตวยครับ จะได้เห็นมุมกว้าง อันนี้เป็นภายในวิหารแห่งหลังหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระเจ้าหยกนะครับ สวยงามเลยนะครับ ประดิษฐานอยู่ สามารถเข้ามากราบไหว้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซุ้มโรงทานนะครับ อยู่ด้านข้างบริเวณของวัดนะครับ เพื่อคนไหนสนใจนะครับ สามารถเข้ามาแอ่วได้นะครับ เข้ามาทำบุญได้นะครับผม วัดป่ากุลพันธ์เป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับ เหมาะกับการมานั่งสมาธินะครับ มาดูบรรยากาศโรงทานก๋วยเตี๋ยวของกำนะครับ
ป้าลูกชิ้นทอดตัวเอง ถ้วยละห่อ
ถ้วยละห่ออีก เอาเลย กี่ถ้วยก็เอาเลย
โอ้ เนี่ย ได้สอง
เลี้ยงแล้วเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวรสเยียบนะครับ
ต่อนะครับ
ต่อนะ ต่อวะ
ไปปู ต่อ ไปต่อฮะ
ต่อวะ ต่อวะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเข้ามาเก็บบรรยากาศรอบนะครับ วันงานกฐินนะครับ วันนี้ขอเก็บบรรยากาศที่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมี การตกแต่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการถ่ายนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ วันนี้ซะป๊ะ เชียงใหม่นะครับ เอามาเก็บบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับ ก่อนถึงวันกฐินพรุ่งนี้นะครับ วัดป่ากุลพันธ์ภิรมย์นะครับผม มาดูบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัด ที่นั่งนะครับ สำหรับคนที่มาร่วมงานนะครับ ผู้คนสนใจมาร่วมงานได้เลยนะครับ นะครับ การตกแต่งสวยงามมากนะครับ ตะเกียงน้ำมันนะครับ ที่เป็นรอบวัดนะครับ อันนี้คือทีมงานนะครับ วัดบ้าน หัวเสือนะครับผม มาเจอวัดถึงวันนะครับ ได้บุญนะครับ นี่นะครับ ทีมงานเรา
บ่ต้อง บ่ต้อง
อันนี้ลุงนะครับ ลุงดวงนะครับ แข็งแรงนะครับ 70 ปลายแข็งแรงมากนะครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างในกันนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ที่เป็นจัดสถานที่ ไว้ให้คนที่มาร่วมงานนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ 9 โมงครึ่งนะครับ อันนี้เป็นสัมภาษณ์นะครับ อันนี้เป็นทีมงานจากไหนครับผม
แบ็คบิสกิตครับนอตฮิลครับ
ที่ไหนก็ครับ
แบ็คบิสกิตคาเฟ่นอตฮิลครับ
อ๋อนัทฮิว
ครับ
อ๋อของกุลพานะครับผม
ครับ
โอ้แอร์เปิลแมนนะครับโอ้แอร์รูปหล่อนะครับเออ ครับเพิ่นมาจัดดอกไม้นะครับผม
ครับ
ครับ เป็นจัดดอกกุหลาบเป็นเซตนะครับ ตกแต่งได้สวยงามนะครับ
ไทยปีด้วยนะ
นี่นะครับ งานเริ่ม9 โมงครึ่งนะครับมันผูกนะครับ ตอนเช้านะครับ ครับทีมงานน็อตฮิวนะครับ ครับดอกกุหลาบนะครับ
แม่เจ้า
ขอบคุณทีมงานน็อตฮิวนะครับ ที่มาช่วยการทำบุญนี่นะครับ นะครับให้กำลังเสียบดอกอยู่นะครับโอ้ตกแต่งได้สวยงามสวยงามมากเลยนะครับ ครับ อันนี้กล้วยไม้เป็นดอกไม้สดนะครับเนาะ
เป็นดอกไม้สดครับ
ครับโอ้ย นี่เป็นกล้วยไม้นะครับ ขอบคุณนักๆนะครับ ทีมงาน น็อตฮิวนะครับผม นี่สองแสบฝาแฝดนะครับ <laughs> อันนี้คือแหละนะครับสองแสบคือแหละ
ไม่เห็นมาได้ ลูกป้อมอย่า มันมีอย่างแดงแก่ แฝดมายังแม่
ครับ นะครับ ก็มี น้องๆนะครับ ที่มาแอลกัน นี่ก็เป็นเนรนะครับ เนรที่ประจำที่นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆ นะครับ วัดป่ากุลพันธ์ 9 นะครับ อันนี้ครับ ทีมงานนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังขององค์
ทำวัตรเย็นค่ะ ทำวัตรเย็นทุกวัน
มาทุกวันนะครับเนาะ
มาทุกวันค่ะ
ทำวัตรเย็นทุกวันเลย
เนี่ย มีการจุดแถงประทีปนะครับ แฟลชนี่เลย นะครับ ครับผม ทักทายนะครับ
ตี้มืดมาหันก่อ
ครับผม หันหมดครับผม
แจ๋วเลย ตี้มืดหัน
เรื่องเขามาชวนเข้ามา
ครับ เขาตึงเดี๋ยวดูในนี่นะครับ
ตามมาป่ะ
ผมมานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
พวกเจ้าได้งาน คนจะนักแน่นอนนะครับ คึกคัก พวกคนไหนมาก็ใส่หน้ากากแมสกำนะครับ ขอเก็บบรรยากาศภายในพระวิหารนะครับ ทีมงานนอตฮิลนะครับ นี่คือนอตฮิลกอล์ฟคลับกุลพันธ์ 9 นะครับผม ขอฝากไว้ตี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊าเฮามาเก็บบรรยากาศกั๋นใหม่ครับผม ขอบคุณครับ